สถานีพระพุทธศาสนา
สำนักข่าวธรรมนำโลก สถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยของประชาชนดีดีทีวีเสนอ พิธีพระราชทานน้ำหลวงสรงศพและบำเพ็ญกุศลถวาย พระธรรมสิทธิเวทีถมยา อภิจารมหาเถรอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 และอดีตเจ้าวัดวัดสังเวชวิศยารามวรวิหาร และพิธีรับมอบคำสั่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานครแต่งตั้งพระเทพเวทีพลอาภากโรเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดสังวิศยารามเขตพระนครกรุงเทพ โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานพิธีเมื่อวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ครับ
ถวายการต้อนรับเจ้าคุณอาจารย์รองสมเด็จพระราชาคณะ พระมหาโพธิวงศาจารย์ วัดราชโอรสารามซึ่งได้เมตตา มาในการพิธีฟังพระมหาวัดเวหาเถระผู้จำพรรษาอยู่ใน เชิญญาติโยมกรุณายืนขึ้น พระสงฆ์ทั้งนั้นพระพิธีธรรมวัดราชสิทธารามสวดพระพิธรรมหนึ่งจบเป็นลำดับไปครับ นะ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสัง ปัสสโมสุโข
กำหนดการต่อจากนี้ไป จะเป็นกำหนดการ แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวงออกโดยคำสั่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ซึ่งเมื่อพรั่งพร้อมแล้วก็ผมจะได้ขอประทานอนุญาตเข้าสู่พิธีการเป็นลำดับไป ขอประทานกราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม วัดบวรนิเวศวิหารองค์ประธานในพิธีที่เคารพอย่างยิ่ง เกล้า พลอากาศตรีสุรินทร์คุ้มจันทร์ ได้รับมอบฉันทะจากคณะกรรมการสงฆ์และคฤหัสถ์วัดสังเวชวิทยารามวรวิหาร เพื่ออ่านประกาศคำสั่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวง เพื่อพระสงฆ์ทั้งปวงพุทธบริษัททั้งปวงได้รับทราบและอนุโมทนาสืบไป ควรไม่ควรสุดแต่จะเมตตา คำสั่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ที่ 10/2564 เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวง เนื่องด้วยพระเดชพระคุณพระธรรมสิทธิเวทีถมยาฉายาอภิจาโร อายุ 91 พรรษา 70 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก พุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 อดีตกรรมการและเลขานุการ ศูนย์ควบคุมการไปต่างประเทศสำหรับพระภิกษุ อดีตเจ้าวาดวัดสังเวชวิทยารามวรวิหาร แขวงวัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้ถึงแก่มรณภาพลงด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ 18 เดือนมิถุนายน 2564 เวลา 1:16 น.ณ โรงพยาบาลธนบุรี เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสังเวชวิศยารามว่างลง และจะทรงมีพระบัญชาแต่งตั้งทันทีมิได้ อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 วรรค 2 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 19 พ.ศ. 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาด ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระเทพเวทีวงเล็บพลวงเล็บปิดฉายาอาภากโร อายุ 58 พรรษา 35 วิทยาฐานะเปรียญธรรม 9 ประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค 6 และผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสังเวชวิศยาราม เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดสังเวชวิศยารามวรวิหารแขวงวัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 21 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2564 ลงนาม พระธรรมสุธีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เป็นอันสิ้นสุดพิธีการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวง โดยคำสั่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานครที่แจ้งแล้ว เกล้าในนามของคณะสงฆ์วัดสังเวชวิศยาราม สำนึกในเมตตาในเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานพิธีและเจ้าพระคุณสมเด็จทั้งปวงกราบถวายอนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพยิ่งครับ
ขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าบัดนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวที หรือหลวงพ่อถมยาฉายาอภิจาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิศยาราม อดีตกรรมการและเลขานุการสตภ.ศูนย์ควบคุม การเดินทางไปต่างประเทศ สำหรับพระภิกษุ และสามเณร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 ได้ถึงแก่มรณะหรือได้ละสังขารแล้ว ตั้งแต่วันที่ 18 ถือว่าเป็นวันที่ 18 ก็คือคืนวันที่ 17 เวลา 01:46 น.ก็ถือว่าเป็นตามหลักสากลก็คือ วันที่ 18 มิถุนายน และในวันนี้ก็มีการประกอบพิธี บำเพ็ญกุศล นะสรงน้ำ บำเพ็ญ ในงาน ในประกอบพิธี การสรงน้ำ พระราชทานเพลิงแล้วก็ได้รับเมตตานุเคราะห์จาก เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารพร้อมทั้งเมตตาคุณของเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าประคุณสมเด็จ มหาวีระวงศ์ เจ้าประคุณสมเด็จ ธีรยานมุนี และเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เป็นต้นเป็นประธาน ได้เมตตามาประกอบพิธีในงานสรงน้ำศพพระราชทาน ในวันนี้คือวันที่ 21 ตรงกับวันจันทร์เดือนมิถุนายน และญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้มากัน พร้อมหน้าพร้อมตาโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ ของ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ กล่าวถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นพระมหาเถระ จนถึงวันที่ท่านได้ละสังขารนั้นมีอายุได้ 90 ปี 9 เดือนกับ 2 วัน พรรษา 70 นะพรรษา 70 พรรษา แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นที่รู้จักของ คณะสงฆ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานั้นดำรงตำแหน่งเป็น กรรมการและเลขานุการสตภ.คือศูนย์ควบคุมการเดินทางไปต่างประเทศสำหรับพระภิกษุสามเณรเป็นเวลาถึง 50 กว่าปี พระเดชพระคุณหลวงพ่อนอกจากจะรับภาระในการเป็นกรรมการและเลขานุการสตภ.แล้ว ยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการที่สำคัญของงานคณะสงฆ์ นั่นก็คือเคยเป็น เลขานุการ เจ้าคณะใหญ่ และก็เลขานุการ เจ้าคณะกรุงเทพธนบุรี เป็นต้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นพระมหาเถระที่มีอัธยาศัยนิ่มนวลงดงาม เป็นผู้ประกอบด้วยเมตตาธรรมคือพรหมวิหารสี่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานั้นเป็นพระมหาเถระ ที่ ดำรงตนเสมอต้นเสมอปลาย มีเมตตาธรรมต่อพระเถรานุเถระและ พระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยทั้งหลายก็เป็นที่รู้จัก และก็รู้จัก พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา หลวงพ่อของเราคือหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวทีนั้น ท่านเป็นพระมหาเถระ ที่ พูดได้เต็มปากว่ากราบไหว้บูชาด้วยความ สนิทใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานั้น ท่าน ได้ ละสังขารไปเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนดังกล่าวแล้ว และก็ ต่อไปนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือวันที่ 21 มิถุนา ก็ได้รับ เมตตาพระเมตตาอยู่ในพระบรม ราชานุเคราะห์ เป็นเวลา 7 วันนะงานศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราแล้วก็ 50 วันและก็ 100 วัน เพราะฉะนั้นเมื่อการบำเพ็ญกุศลในพระบรมราชานุเคราะห์เสร็จสิ้นไปภายใน 7 วันแล้ว ก็ขอเจริญพร ขอกราบเรียน ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตลอดถึงศิษยานุศิษย์ ซึ่งท่าน ประสงค์ที่จะรับเป็นเจ้าภาพในแต่ละคืนนั้นก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ ซึ่งงานบำเพ็ญกุศล ในการถวายเป็นทักษิณานุปทานกิจแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นก็จะมีต่อไปจนครบ100 วันก็น่าจะไปสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกันยายน นะได้ปลายเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เพิ่งทราบข่าวก็ดี และมีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญก็ขอเชิญเจริญพร เรามีการ สวดพระอภิธรรมนะทางวัดจัดให้มีการสวดอภิธรรมทุกวัน เป็นเวลา100 วันนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยเริ่ม ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มหรือ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปทุกวันจึงขอเชิญเจริญพรและขอกราบเรียนพระเถรานุเถระทั้งหลาย ได้รับทราบและก็ได้ร่วมบำเพ็ญกุศลโดยพร้อมเพรียงกันขอกราบเรียนและขอเจริญพร